อ่ะก็กราบสวัสดีครับนี่ก็มาพบกับลุงยิ้มบอลเทพกันอีกเหมือนเคยนะครับกับวิเคราะห์บอลนี้วิเคราะห์บอลเต็งวิเคราะห์บอลสเต็ปนะครับประจำวันที่ 12 นะครับ มกราคม 2566 เนาะก่อนจะไปรับชมรับฟังทัศนะของลุงนะครับเหมือนเดิมเลยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง ลุงยิ้มบอลเทพกันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามนะครับเพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆที่เด็ดโดนของช่องลุงยิ้มบอลเทพกันนะครับผม นะครับก็ไม่ทำคลิปไม่ได้ลงคลิปหลายวันพอสมควรนะครับเพราะว่าบอลมันค่อนข้างที่จะน้อยเนาะไม่รู้จะเอาหยิบยกคู่ไหนล่ะนะครับมาเป็นที่เด็ดสำหรับทางด้าน สี่คู่สี่ตัวเนาะก็เลยทำเฉพาะแค่บอลรองนะช่วงนี้ก็ทำบอลรองไปก่อนแล้วตอนนี้ก็กลับมาที่จะเริ่มนะครับ ลีกใหญ่ๆเนี่ยเริ่มกลับมาเตะกันแล้วล่ะนะครับห้าลีกใหญ่ก็เริ่มที่จะกลับมา kick off กันอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากนี้ก็น่าจะทำกันยาวๆกันไปแล้วกันนะครับสำหรับด้าน ที่เด็ดนะครับไม่ภายในกลุ่มขอไปที่เด็ดนะครับ ใน <coughs> ทุกของเรานะจัดหนักจัดเต็มให้ทุกวันแน่นอนนะครับเจอกันในกลุ่ม VIP ได้เลยนะแล้วก็สำหรับหน้า YouTube ก็มีจัดให้แน่นอนสำหรับหลายๆวันต่อจากนี้ไปนะครับผม เมื่อวานนี้นะครับก็ไม่ทำคลิปไม่ได้ลงคลิปก็ยังให้ในกลุ่ม VIP เหมือนเดิมนะครับไปดูกันว่ามีอะไรกันบ้างนะครับเมื่อวานนี้นะครับ4คู่4ตัวของเรานะครับจัดหนักจัดเต็มกันอีกแล้วนะครับเมื่อวานนี้ก็แตกทั้งเต็งและสเต็ปกันยาวๆไปนะส่วนทางด้านโค้ด VP เนี่ยต้องบอกเลยว่า มันเป็นอะไรที่สุดยอดจริงๆนะครับ11วันที่ผ่านมานั้นนะครับวินกันไปถึง10วันนะครับพลาดเพียงแค่วันเดียวนะครับไปดูกันว่าเมื่อวานนี้ให้อะไรกันบ้างนะครับคู่แรกตัวแรกของเรานะครับก็จะเป็นทางด้าน ยูเวนตุสนะพวกด้านโฟรซิโนเน่นะครับในอิตาลีครับนะครับลุงก็ให้ รองเอาเข้าไปต่อทางด้านยูเวนตุสไปนะครับที่ราคาลูกครึ่งลูกโคลูกครึ่งเนาะ ก็กินเต็มกันไปนะครับสำหรับด้านคู่แรกตัวแรกของเรานะเป็นด้านยูเวนตุสนะครับที่เอาชนะไปได้ 4-0 พูนสวัสดิ์คู่แรกของเราวิ่งกันอย่างสวยงามนะครับส่วนคู่ที่2นะครับเป็นบอลทางด้านตุรกีซุปเปอร์ลีกนะก็เป็นคู่ระหว่างชิวัสปอร์นะพบด้านกาลาตาสรายนะครับลุงก็ให้รองไปที่ราคา1ลูกผลปรากฏว่าจบไปที่1-1ก็กินกันเต็มๆบวกกันไปเต็มๆอีกแล้วนะครับสำหรับด้าน โค้ด VP เรานะครับ11วันที่ผ่านมานั้นนะครับ วินไปถึง10วันนะพลาดเพียงแค่วันเดียวเท่านั้นจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับใครอยากจะได้ตัวโค้ด VP อยากจะมาแตกสเต็ปแบบนี้ก็รีบอะไรมาเลยนะครับ @ym68 ที่ขึ้นบนจอหรือจะคลิกที่ลิงก์ที่ลุงปักหมุดก็ได้นะครับสะดวกช่องทางไหนก็จัดไปได้เลยนะส่วนสเต็ปของเราก็แตกเหมือนเดิมนั่นแหละนะก็คือให้รองทางด้านชิวสปอร์ไปนะครับ1ลูกก็จบไป 1-1 เนาะก็กินเต็มนะครับส่วนทางด้านยูตุสก็ 4-0 นะครับกินเต็มใคร แยกเต็งใครกดสเต็ปก็ happy ดีด้าอีกแล้วนะครับบวกกันเต็มนะใครอยากจะได้รับแบบนี้นะครับไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับเข้ามาในกลุ่ม VP ได้เลย @ym68 นะครับตัวใหญ่เลยนะขึ้นมาบนหน้าจอให้แล้วนะตรงนี้นะครับหรือจะคลิกที่ลิงก์ที่รูปหมุดก็ได้นะครับสะดวกช่องทางไหนก็จัดกันไปจิ้มกันไปได้เลยเนาะโอเคตามนี้ก็แล้วกันนะครับ ส่วนวันนี้นะครับมีมาฝาก4คู่4ตัวด้วยกันนะครับคู่แรกก็จะเป็นทางด้าน แชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับเป็นคู่ระหว่างนะครับทางด้านฮัลซิตี้นะครับพบกับทางด้าน นอริชซิตี้นะครับ อันดับที่7พบกับด้านอันดับที่13กันเลยทีเดียวนะครับส่วนคู่ที่2นะครับจะเป็นด้านบุนเดสลีกาเยอรมนีนะครับเป็นคู่ระหว่างนะครับบาเยิร์นมิวนิกนะครับพบกับด้านฮอฟเฟนไฮม์นะครับ คู่นี้เนาะอันดับที่2อย่างฮอฟเฟนไฮม์เอาเข้าไปอันดับที่2อย่างบาเยิร์นมิวนิกนะครับพบกับด้านฮอฟเฟนไฮม์อันดับที่7ก็ถือว่าต่อแพงต่อแรงกันน่าดูน่าชมกันเลยนะเดี๋ยวไปตามกันได้นะครับส่วนคู่ที่3ของเรานะก็จะเป็นทางด้านลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับเป็นคู่ระหว่างทางด้าน โอลิมปิกมาร์เซย์นะครับพบด้านซาบุกนะครับคู่นี้ก็ค่อนข้างที่จะ อันดับใกล้เคียงกันสูสีกันพอสมควรแต่ว่าราคาที่เปิดมาเนี่ยน่าสนใจสุดเลยว่ามันเปิดแรงเปิดแพงน่าดูเลยนะครับ ส่วนไฮไลท์ของเรานะครับเป็นศึกลาลิก้าสเปนกันบ้างนะเป็นคู่ระหว่างเซบีย่านะครับพบกับด้านอาลาเบสนะคู่นี้อันดับใกล้เคียงกันพอควรเลยนะครับเป็นทางด้านเซบีย่านะครับอันดับที่16เนาะต่อทางด้านอาลาเบสอันดับที่15ก็ต้องน่าเป็นห่วงแหละสำหรับทางด้าน เจ้าบ้านนะครับเซบีย่าเนี่ยถือว่าเป็นปีที่ตกต่ำเป็นฤดูกาลที่ตกต่ำของพวกเขามากๆนะครับที่ หล่นมาอยู่เคยอยู่หล่นไปอยู่ท้ายตารางด้วยซ้ำไปนะครับและตอนนี้ก็ขยับไปอยู่อันดับที่16นะครับผมเพราะฉะนั้นลุงมองว่าราคาที่เปิดมาเนี่ยจากครึ่งลูกไหลมาเหลือครึ่งลูกเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวไปติดตามชมกันนะครับสำหรับด้าน วันนี้ว่าเป็นยังไงสำหรับทางด้าน VIP 5 ดาวของเราเนาะเดี๋ยวไปเริ่มคู่แรกกันก่อนดีกว่านะครับในศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษกันว่ามันน่าสนใจยังไงเป็นยังไงสำหรับค่ำคืนนี้นะว่า มันจะวินทั้ง5ตัวเอา4ตัวหรือเปล่านะครับแล้วก็5ตัวรวมทางด้านหน้า YouTube มารองกันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นติดตามกันให้จบคลิปก็แล้วกันนะคู่แรกของเรานะครับก็จะเป็นทางด้านฮัลซิตี้นะครับอันดับที่7นะครับพวกด้านนอริช อันดับที่13นะครับราคาเปิดมาคือราคาครึ่งลูกตอนนี้ไหลไปเหลือราคาปอเท่านั้นไปดูราคาไหลกันเลยว่าเป็นยังไงนะครับ ราคาเรทแรกที่เปิดมาอย่างที่เกินไปบอกไปนั่นเองนะครับคือเปิดมาที่ราคาครึ่งลูกขน้ำจ่ายค่อนข้างที่จะลดเลยคือ1บาท8ตังค์แล้วก็จ่ายทางด้าน ทีมเยือนนะครับอย่างนอริชซิตี้เพียงแค่ 0.82 เท่านั้นเรทที่2เนี่ยขยับลดลงมานะครับ จะลดลงมาเป็น ราคาปอเท่านั้น แล้วก็ค่าน้ำเนี่ยขยับไหลเทนั้นฮาวซิตี้มากกว่าก็เป็นปกตินะครับที่ว่าราคามันลดลงขนาดนี้เนาะส่วนราคาพูเนี่ยค่อนข้างที่น่าสนใจสุดๆเลยจริงๆนะสนใจยังไงเพราะในเรทแรกนะครับเปิดมาเนี่ยคือราคาเสมอหรือว่าราคา X นะครับเปิดมาที่3.60 บาทตอนนี้ขยับเป็น3.80 บาท ตังค์เลยนะตรงนี้นะครับส่วนราคา1กับราคา2ก็เพิ่มกันไปนะแล้วก็ลดกันไปคือจากเดิม2บาท5ตังค์ตอนนี้เป็น2บาท10ตังค์ไปแล้วแล้วก็ เพิ่มไปนะครับลดไปตรงนี้เป็น3บาท10ตังค์เท่านั้นลุงมองว่าเรทราคาตรงนี้นะครับน่าสนใจคือราคาพูนะแล้วก็ราคา1กับ2เนี่ย กับราคา X เนี่ย คือมันกระโดดไปสูงมากแต่ว่าราคา1กับ2เนี่ยเห็นไหมคือมันเพิ่มของตรงนี้ไปนะครับแล้วก็ลดตรงนี้มาคิดว่าวันนี้ทั้งราคาในแคปที่มันลดลงไปด้วย มองว่าทางด้าน นอริชซิตี้นะครับมีสิทธิ์ที่จะบุกมาแบ่งแต้มเป็นอย่างน้อยแน่นอนหรืออาจจะเก็บ3แต้มเต็มได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้จะได้จะเต็มนะครับทางด้านทีมเยือนมากกว่านะครับน่าสนใจที่กว่าที่สุดกว่าเนาะ ส่วนสถิติที่เจอกันของทั้งคู่นะครับคู่นี้นะครับมักจะเป็นสไตล์บอลบ้านใครบ้านมันนะครับใครได้เล่นในบ้านมักจะทำผลงานได้ดีกว่าอย่างชัดเจนเลยนะก็คือนอริชนะครับก็ชนะได้ดีนะครับฮาวซิตี้ก็ชนะได้ดีเช่นเดียวกันเวลาลงเล่นในบ้านนะครับแต่ว่าวันนี้ราคามันลดลงค่อนข้างที่เยอะนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ ขอเลือกเชียร์ทีมเยือนดีกว่านะครับฟอร์มเกมล่าสุดของทางด้านฮาวซิตี้เป็นการชนะไป2เกมเสมอ1แล้วก็แพ้ไป2เกมนะครับส่วนด้านทีมเยือนเนี่ยก็ชนะ1เสมอ1แล้วก็แพ้ไป ถึง3เกมเลยนะครับก็ตอนนี้ตกไปอยู่อันดับที่13สำหรับด้านนอริชซิตี้นะครับแต่อย่างที่บอกไปนะครับคือ ราคาน้ำราคานิแคปราคาพูนะครับไหลเทนะครับไปทางด้านทีมเยือนมากกว่าเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับคู่แรกของเรานะครับสรุปเลยแล้วกันนะครับมาให้รองทางด้านนอริชซิตี้ไปที่ราคาครึ่งลูกตรงนี้กันไปได้เลยนะครับเน้นเหมือนเดิมนะครับคือเน้นหน้าบอลนะครับชอบกระจัดขากระสวนเหมือนเดิมทุกครั้งที่บอกไปนะครับเห็นตรงกันก็จิ้มนะครับเห็นต่างก็สวนกันไปได้เลยสำหรับคู่แรกของเรานะครับรองนอริชซิตี้ที่ราคาครึ่งลูกไปนะ ส่วนคู่ที่2ของเรานะครับอยู่ในศึก บุนเดสลีกาเยอรมนีนะครับระหว่างพี่เสือของเรานะบาเยิร์นมิวนิกพบกันฮอฟเฟนไฮม์ราคาเนี่ยบอกเลยว่าเปิดมาค่อนข้างที่จะขาดลอยขาดดิ้นซะเหลือเกินนะครับราคาไปไกลไปแรงจริงๆนะครับเดี๋ยวไปดูราคาดีกว่าว่าเปิดมาเป็นยังไงนะครับราคาที่เปิดมาเนี่ยครับจะเป็นทางด้านบาเยิร์นมิวนิกนะต่อที่ราคา2ลูก ควบ2ลูกครึ่งแล้วก็ไหลไปเป็น2ลูกครึ่งแล้วก็ไหลมาเหลือ2ลูกควบอีกนะ <coughs> ลุงมองว่าวันนี้นะครับทางด้านบาเยิร์นชนะละนะครับแต่ว่าชนะไม่เกินแต้มต่อนะจะให้ไปรองกันเนี่ยรองราคานี้ก็ได้นะครับรองราคา2ลูกครึ่งนะจิ้มกันไปได้เลยลุงคิดว่าวันนี้บาเยิร์นชนะเยอะแหละนะครับแต่ว่าคิดว่าอาจจะเป็นการสัก 2-0 นะครับ 3-1 อะไรประมาณนี้มากกว่านะคิดว่าไม่น่าจะยิงเกินแต้มต่อหรือน่าจะยิงไม่เกิน3ลูกนั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นวันนี้คิดว่ารองไปสวยกว่าแน่นอนนะครับส่วนนะครับราคาที่เปิดมานะอย่างที่บอกไปคือตรงเนี้ย ยังเป็น2ลูกควบอยู่เนาะเรทแรกเนี่ยเปิดมา2ลูกควบเรทที่2ก็ยังเป็น2ลูกควบแต่ว่าราคาน้ำเนี่ยกลับไหลเทไหลสวยงามให้กับทางด้านบาเยิร์นมิวนิกมากกว่านะครับก็คือจ่ายไปแค่ 0.85 เท่านั้นส่วนราคาพูก็ชัดเจนแหละนะครับราคาต่อถึง2ลูกขนาดนี้นะครับ2ลูกควบ2ลูกครึ่งขนาดนี้ ราคาพูมันก็สุดตรงอยู่แล้วเนาะคือ2บาท14ตังค์กับ2บาทกับ1บาทเข้าไปกับ11บาทนั่นเองนะก็คือตรงนี้นะครับ1บาท14ตังค์นะกับทางด้าน11บาททวนๆไปนะ ตรงนี้นะครับส่วนราคา X นะก็คือ8บาท50ตังค์นะครับผมณตรงนี้นะครับราคานี้น่าจัดน่าจิ้มมากๆสำหรับด้าน ทีมเยือนนะก็คือมัน ไม่เปลี่ยนนะแล้วก็ราคา X เนี่ยมันลดลงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย จัดกันไปนะให้รองนะครับทางด้านฮอฟเฟนไฮม์เนาะส่วนสถิติที่เจอกันนะครับบาเยิร์นเนี่ยยิงขาดมากี่เกมเอ่ย1 1 2 3 4 5 เกมนะ5เกมเท่านั้น ลุงมองว่าวันนี้ฮอฟเฟนไฮม์เนี่ย ต้านไม่อยู่หรอกนะครับแต่ว่า แพ้ไม่เกินแต้มต่อเท่านั้นเองนะครับส่วนฟอร์ม5เกมล่าสุดของบาเยิร์นมิวนิกก็ถือว่าโดดเด่นแข็งแกร่งพอสมควรเลย5เกมที่ผ่านมานี่เป็นการชนะไปถึง4เกมเลยนะครับแล้วก็เสมอไป1ยังไม่เคยแพ้ใครนะครับในบ้านส่วนฮอฟเฟนไฮม์เนี่ยโอ้โหแบบแพ้เละเทะตุ้มเป๊ะไปเลยนะครับคือใน เกมเยือนเนี่ยยังไม่ชนะใครเลยแพ้ไปถึง4เกมแม้กระทั่งเกมอุ่นเครื่องก็ไม่รอดนะครับเป็นการแพ้ไปถึง4แล้วก็เสมอ1แต่ลุงก็ยังมองว่าราคามันแรงมันแพงจริงๆนะครับใครเห็นต่างเนี่ยสวนได้เลยนะครับตรงนี้นะก็ถือว่า ก็ยังมองได้ว่าบาเยิร์นมิวนิกยิงขาดแต่ลุงมองว่าราคาที่มันไหลไปเป็นราคา2ลูกครึ่งเนี่ยนะครับค่าน้ำมันค่อนข้างที่จะล้นนิดนึงนะเพราะฉะนั้นนะครับคู่ที่2เราก็ยังให้ไปรองอยู่ดีนะครับรองก็คือที่2ลูกครึ่งนะครับเน้นเหมือนเดิมก็คือเน้นหน้าบอลนะครับให้รองไปที่2ลูกครึ่งตรงนี้นะครับเห็นตรงนั้นก็จิ้มนะครับเห็นต่างก็สวนกันไปเลยนะครับไม่ว่ากันนะเห็นต่างก็จัดกันไปจิ้มกันไปได้เลยนะโอเคนะครับผ่านไป2คู่แล้วนะครับไปต่อกันคู่ที่3ก่อนจะไปต่อคู่ที่3นะครับใครอยากจะเข้ากลุ่มลุงอยากจะรับสิทธิ์เพิ่มเติมอยากจะได้ตัวโค้ด VP นะครับอยากจะดีดานะครับเหมือนในกลุ่มอยากจะบวกกันนะครับก็เพราะฉะนั้นนะครับ add ไลน์มา @yim68 ที่ขึ้นบนหน้าจอตรงนี้ได้เลยเจอกันในกลุ่ม VIP แน่นอนนะครับผมโอเคนะครับไปต่อกันคู่ที่3เลยดีกว่านะครับคู่ที่3ก็เป็นศึกทางด้านลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับเป็นคู่ระหว่างโอลิมปิกมาร์เซย์นะครับผมด้านสตาร์บุกนะครับคู่นี้เนี่ยอันดับก็ไม่ได้ห่างกันมากมายนะครับอันดับที่6เนาะพบกับทางด้านอันดับที่9แต่ราคาเปิดมาค่อนข้างที่จะ น่าสนใจพอสมควรเลยนะครับราคาที่เปิดมาเนี่ยตอนนี้คือมันเป็น1ลูกเนาะก็เป็นราคา1ลูกน้ำล้นลุงมองว่าวันนี้ น่าไปรองอีกเหมือนเดิมนะครับน่าไปรองอีกรองที่ราคา1ลูกนะครับ3คู่แรกเนี่ยให้รองหมดเลยนะ คิดว่าราคาเนี่ยมันไม่ก็สมดุลคือเปิดมาราคา1ลูกเห็นไหมครับ เปิดมาราคา1ลูกตรงนี้นะเปิดมาราคา1ลูกแต่ว่าค่าน้ำเนี่ยสกอร์สูงเนี่ยนะครับเปิดมาเพียงแค่2ลูกครึ่งเท่านั้นและเป็นน้ำล้นๆ 0.91 แดงๆแป๊ดนี้ด้วยนะครับลุงมองว่าวันนี้ชนะไม่ขาดเหมือนกันนะครับเต็มที่อาจจะยกกันไปนะอาจจะยกกันได้นะครับสำหรับด้าน มาร์เซย์เตะเวลาที่3นะแต่ลุงมองว่าวันนี้มีสิทธิ์ที่ด้านสตาร์บุกเนี่ยมาแบ่งแต้มได้เลยก็เป็นได้นะครับราคาที่เปิดมาตรงนี้นะครับคือ1ลูกเหมือนกันนะ1ลูกทั้ง2เรทราคาแต่ว่าค่าน้ำเห็นไหมเอ่ยค่าน้ำเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปพอสมควรจากเดิมที่มันจ่าย 0.80 ขอไป 0.88 ถือว่าราคาเนี่ยสวยมากๆนะครับสวยแบบสวยแจ่มแจ้งกระจ่างจิตเลยดีกว่าแต่พอเรทที่2ขยับมาเท่านั้นแหละนะครับ กลับกลายเป็นค่าน้ำสลับสับฝั่งสลับสับเปลี่ยนกันไปนะครับจากเดิมที่มันจ่ายเป็น8นะครับตอนนี้เป็น1.02นะก็คือทั้ง2ราคาสลับฝั่งกันไปแล้วเนาะส่วนราคาพูเนี่ยก็มันชัดเจนอยู่แล้วแหละนะครับคือราคามันต่อถึงราคา1ลูกนะครับมันก็ไม่ผิดแปลกหรอกที่ราคา X จะจ่ายนั้นหรือว่าราคา1กับ2มันจะจ่ายห่างกันขนาดนี้นะครับ แต่ทางด้านทีมเยือนนะก็ลดลงมานะครับจากเดิม5บาท77 75นะตอนนี้ก็เหลือ5บาท50ตังค์เท่านั้นแล้วก็ราคา X เนี่ยก็ลดลงตามไปด้วยนะครับจากเดิม4บาท50ตังค์เป็น4บาท20ตังค์เท่านั้นเองนะครับส่วนสถิติที่เจอกันนะครับของทั้งคู่เนี่ยนะครับเจอกันทั้งหมดเนี่ย10เกมล่าสุดเนาะก็เป็นด้าน มาร์เซย์นะครับชนะอยู่ฝั่งเดียวเลยคือชนะไป5เกมแต่นะครับ3นัดล่าสุดเนี่ยมาร์เซย์ไม่สามารถเอาชนะทางด้านสตาร์บุกได้เลยแม้แต่เกมเดียวไม่ว่าจะเป็นเกมเหย้าหรือว่าเกมเยือนเรียกง่ายๆว่าฤดูกาลที่แล้วฤดูกาลที่ผ่านมานะครับ หรือแม้กระทั่งฤดูกาลนี้ในนัดแรกนะครับมาร์เซย์ก็ไม่สามารถเอาชนะทางด้านสตาร์บุกได้นะถือว่า3เกมที่ผ่านมานั้นเป็นทางด้านสตาร์บุกที่ทำผลงานได้ดีกว่าอย่างชัดเจนเลยนะครับผม ส่วนทางด้านฟอร์มนะครับ5เกมล่าสุดของมาร์เซย์ถือว่าเปอร์เซ็นต์การชนะเนี่ยถือว่าเด็ดดวงมากๆนะครับ5เกมที่ผ่านมายังไม่แพ้ใครเลยนะเป็นการชนะไป3เกมเป็นการชนะไป4เกมนะครับแล้วก็เสมอไป1ถือว่าฟอร์มดุดันมากๆนะส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างสตาร์บุกก็ไม่ได้ยอมน้อยหน้านะครับ5เกมที่ผ่านมาแพ้เป็นแค่เกมเดียวคือการแพ้แรงไปนะครับที่2-1เนาะนอกนั้นเนี่ยเสมอไป2แล้วก็ชนะ2ถือว่าฟอร์มไม่ธรรมดาเลยแพ้เนี่ยคือแบบแพ้แบบเฉือนด้วยซ้ำไปนะแล้วก็คือแพ้เดิมพันเป็นแค่ครึ่งเดียวลุงมองว่าวันนี้ เต็มที่เนี่ยถ้าจะแพ้จริงคือแพ้แค่ยกนะครับไม่แพ้เกินแต้มต่อแน่นอนจัดทางด้านสตาร์บุกกันไปได้เลยสำหรับด้านคู่ที่3ของเรานะครับเน้นเดิมก็คือเน้นหน้าบอลนะครับให้รองทางด้านสตาร์บุกที่ราคา1ลูกตรงนี้กันไปได้เลยนะครับเน้นเหมือนเดิมก็คือเน้นหน้าบอลนะครับให้รองไปที่ราคา1ลูกตรงนี้ไปได้เลยชอบจัดกระสุนเหมือนเดิมทุกครั้งที่บอกไปนะครับ เห็นทุกการก็จิ้มนะครับเห็นต่างก็สวนกันไปได้เลยนะครับผมโอเคนะครับเดินทางมาถึงคู่สุดท้ายของเรานะครับ VIP 5 ดาวนะครับวันนี้ค่อนข้างที่จะเด็ดดวงแน่นอนนะคิดว่าวันนี้นะครับมีสิทธิ์ที่จะแตกทุกคู่แตกทุกตัวแน่นอนนะครับก็ ไม่ว่ากันนะครับใครจะตามหรือว่าใครจะสวนเนี่ยตรงนี้คือเป็น เขาเรียกว่าการตัดสินใจครั้งสุดท้ายก่อนจะจิ้มก็แล้วกันเนาะแต่ลุงมองว่าวันนี้น่าสนใจทุกคู่เลยแน่นอนที่หยิบยกมาวันนี้นะครับคู่สุดท้ายของเรานะครับเป็นทางด้านเซบีย่าพวกนั้นอัลลาเบสนะเราบอกเลยว่าเซบีย่าเนี่ย ลุงมองว่าฤดูกาลนี้ยากลำบากสำหรับพวกเขาแน่นอนนะราคาวันนี้ที่เปิดมานะครับเป็นทางด้านเซบีย่าต่อที่ราคาครึ่งครบลูกนะตอนนี้ไหลไปเป็นราคาครึ่งลูกและน้ำล้นๆด้วยนะครับวันนี้มองแล้วว่าน่าจะไปรองทุกคู่เลยนะครับและรองทีมเยือนหมดเลยนะไม่มีเล่นเจ้าบ้านแม้แต่คู่เดียวนะครับแล้วก็ แม้กระทั่ง ช่องบอลรองดูก็รองอีกครึ่งลูกนะครับแล้วก็เป็นเล่นเกมเยือนทีมเยือน หมดทุกทีมเลยนะครับวันนี้นะชอบบอลรองทุกคู่ชอบบอลรองทุกตัวจริงๆนะครับ เดี๋ยวไปดูราคาไหลนะครับราคาไหลที่เปิดมาเนี่ยนะครับจะเป็นทางด้านเซบีย่าเจ้าบ้านนะครับต่อที่ราคาครึ่งครบลูกค่าน้ำในจ่ายที่1บาท8ตังค์ และล่าสุดตอนนี้นะครับลดลงเหลือเป็นแค่ราคาครึ่งลูกแต่ว่าค่าน้ำมันก็ยังเป็นแพงแรงๆอยู่เหมือนเดิมนะครับก็คือ1บาท3ตังค์นะครับเพราะฉะนั้นลุงมองว่า ราคานี้นะครับไม่น่ารอดเนาะและยิ่งไปกว่านั้นนะครับกลับมาดูราคาผู้โอ้โหมันจะอะไรขนาดนั้นนะครับเปิดมาในเรทแรกนะครับจ่ายเป็นแค่1บาท80ตังค์ก็ถือว่าสวยมากๆนะครับแล้วก็ ค่าน้ำตอนนี้ พอลดมาเหลือครึ่งลูกค่าน้ำจ่ายเพียง1บาท95ตังค์นะครับเพิ่มไปถึง15ตังค์เลยส่วนทางด้านทีมเยือนนะครับอย่างอัลลาเบสนะครับจากเดิมที่มันจ่ายนะ4บาท50ได้เป็น4บาท20ตังค์เท่านั้นแต่ที่น่าสนใจสุดๆเลยก็คือราคา X หรือว่าราคาเสมอนั่นเองจากเรทแรกที่มันเปิดมา3บาท60เลยถือว่าโอ้โหถ้าราคาแบบนี้เปิดราคาแบบนี้นะครับทางด้านเซบีย่ามีลุ้นที่จะเก็บ3แต้มแน่นอนแต่นะครับราคาลดพรวดเดียวนะครับเหลือ3บาท25ตังค์เท่านั้นลุงมองว่าวันนี้เซบีย่าน่าจะ เกิดอะไรขึ้นหนักหน่วงแน่นอนนะครับมีสิทธิ์ที่จะร่วงไปเล่นในดิวิชั่น2แน่นอนเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับราคานี้ จิ้มจ้วงกันไปเลยนะครับรองทางด้าน ทีมเยือนนะอาราเบสที่ราคาครึ่งลูกกันไปได้เลยนะครับส่วนสถิติที่เจอกันมานะครับก็เป็นเซบีย่านะครับชนะไปได้5เกมแล้วก็อาราเบสชนะได้1เกมคือต้นฤดูกาลที่ผ่านมานะครับเป็นอาราเบสที่ชนะไปได้4ประตูต่อ3นั่นเองนะครับส่วนฟอร์มในบ้านเซบีย่ายังไม่ชนะใครเลยแม้แต่เกมเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็น บอล UCL หรือว่าบอลในลีกก็ตามแต่นะเป็นการแพ้ไปถึง3เกมนะครับแล้วก็เสมอไป2เกมนะครับส่วนด้านทีมเยือนอย่างอาราเบสนะ5เกมที่ผ่านมานั้นพวกเขาก็ชนะไปถึง1เกมนะครับเสมอ2แล้วก็แพ้ไป2เกมนะครับก็ถือว่ายังดูดีกว่านะยังดูดีกว่าทางด้านเจ้าบ้านนะครับแพ้เป็นแค่2เกมเท่านั้นสำหรับอาราเบสเกมเยือนเพราะฉะนั้นลุงมองว่าสถิติเดียวกันนะบวกกับทางด้านฟอร์มการเล่นล่าสุดตอนนี้บวกกับทางด้านราคาน้ำที่มันลดลงไหลหนีทางด้านเจ้าบ้านอย่างเซบีย่ากลับฝั่งมาเป็นทางด้านอาราเบสแทนเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับคู่สุดท้ายของเรานะครับร่องไปเลยนะครับทางด้านอาราเบสที่ ราคาครึ่งลูกกันไปได้เลยนะครับเหมือนเดิมนะครับเน้นก็คือเน้นหน้าบอลนะครับเห็นตรงกันค่อยจัดนะครับเห็นขัดก็สวนกันไปได้เลยเหมือนทุกครั้งทุกคลิปที่บอกไปนั่นเองนะครับชอบใจกันสวนเหมือนทุกครั้งที่บอกไปนะโอเคตามนี้ก็แล้วกันนะครับส่วนใครอยากจะเข้ากลุ่มกับลุงอยากจะรับที่เพิ่มเติมอยากจะได้ตัวโค้ด VIP จริงๆนะ11 วันที่ผ่านมานะครับบวกไปถึง10 วันนะครับเพราะฉะนั้นไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงจริงๆนะครับเจอกันในกลุ่ม VIP นะอยากจะได้ตัวโค้ด VIP แอดไลน์มาได้เลยนะครับ @yim68 ที่ขึ้นบนจอตรงนี้หรือจะคลิกที่ลิงก์ที่ลุงปักหมุดก็ได้นะครับสะดวกช่องทางไหนจัดกันไปจิ้มกันไปได้เลยนะครับเดี๋ยวลุงจะสรุปให้อีกนิดหนึ่งสำหรับด้าน4คู่4ตัวของเรานะครับไปรองหมดเลยคู่แรกให้รองนั่นนอริซิตี้นะครับที่ราคาครึ่งลูกคู่ที่2ให้รองนั่นฮอฟเฟนไฮม์นะครับที่ราคา2ลูกครึ่งคู่ที่3ของเรานะครับให้รองนั่นสตาร์บุกที่ราคา1ลูกส่วนไฮไลท์ของเรา VIP ดาววันนี้นะครับให้รองไปที่ราคาครึ่งลูกอาราเบสนะครับตรงนี้ชอบจัดขัดสวนเหมือนเดิมทุกครั้งที่บอกไปส่วนนี้นะครับลุงยิ้มบอลเทพขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ